สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ เอเชีย เซ็นเซอร์ นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับนายเบสนะครับ จากรายการ
อีโปชั่นนะครับ
กีด โกชั่นใช่ไหมนะครับ เออผมก็ลืมรายการคุณไปแล้วนะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นที่เรียบร้อย
มึงถ่ายกับกูมาสองครั้งแล้วมึงยังลืมอีกเหรอ หมันไส้
กูลืมไปแล้ว กูลืมไปแล้ว
อุ้ยลืมไปเลยว่า
วันนี้ก็มาเล่นเกมกับคุณเบสนะฮะคลายเครียดหลังจากการสอบเสร็จแล้วนะครับ
เย้
ก็เป็นอะไรที่โล่งใจนะฮะสอบเสร็จแล้ว หรือเปล่านะ เฮ้ย พรุ่งนี้มีสอบใช่ปะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สอบอีกทีนึงนะฮะ
เอาเฮียกูนึกว่าสอบเสร็จ โอ้ยต่ำอ่านหนังสือยังเนี่ย
เรียบร้อยครับน้ำหน้าอย่างผมไม่เคยอ่าน
มึงอะเล่นเกมอย่างเดียวนะ
นะฮะผมมันระดับประเทศในตำนานเลยอีงงงงงงเอเชียยังงงอ่ะ
มึงอยู่ไหนวะ
เจ็บจุ๊นี่
เดี๋ยวมึงเจอดุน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 กู ดุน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 นี่ดุนเจ็ดดอก
ดุน ดุน
เอ้ยเบา
แหละ
มึงอะดุนดอกเดียวกูดุนเจ็ดดอก
เบาหวานเนี่ย
มึงตูดบานแน่
ดุนพี่
ไอ้เหี้ยเอาเนี่ยดุนเจ็ดดอกเอาไปแดก
เฮ้ยนี่เจอดิ โลโลก
ดุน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 กูหาเสียงปืนวะดุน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 
โลก ดุนดุน
ดุน
ดุนดุนดุน กูผ่านไปมันจะดังดุน
ดุนดุนดุนเนี่ยลูกซองกูอะดุนดุน
เอาพี่
ปืนเหี้ยอะไรดังดุน
ปืนกูไง เข้าใจนะ มันไอ้เฟียวเป็นเฟียวไม่จ่ายเออเออ
เฮ้ย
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 โดนด้วย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับพี่
ไม่มีตาที่มึงมองไม่เห็นกูหรอก เฮ้ยดีกูเห็นมึงในเลดี้
พี่อยู่ไหนเฮ้ย
นี่
สัตว์ อย่างกับ assassin ไม่หายตัวได้ เย็ดเฮ้ย ไหนวะ บนฟ้าหรือเปล่าอุ้ยเชี่ย เอ้า ไม่ได้แล้วกูถอยก่อน
ถอย ดีกว่า
ไหนวะ ออกมานะเว้ย เฮ้ย อ๋อมึงอยู่ตรงนั้นเองใช่ไหม
ไม่ใช่
ออกมานะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จำผิดคนแล้ว เอ้ยเอ้ยนี่นี่
เอ้ย
นี่
ยอมให้จับซะดีๆไม่งั้นข้าจะจับตายตายตายเจ้าโดย
มึงไม่มีค่ากูหรอกกูคือ assassin ผู้โดน
assassin เหี้ยอะไรล่ะล็อกเกอร์ โดนมึงโดน
ทำได้
หยุดนะ
ทำได้ ตามกูไม่ทันหรอก
เจ้าบังอาจขัดขืน เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ
ตำรวจห้องใส่ชุดอย่างเบเรเฟอร์
เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาคือเบ
เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะ กูแค่คอสเพย์เว้ย กูขึ้นมาแล้วไม่
อะไร เฮ้ยหลัก
ตายซะ
ดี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 
ดู ไปไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสยามพารากอน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย อี
ไม่ดูข้าวคนละปืนได้
เอ้ย
นี่
ดูดู
เฮ้ยแต่แบบ
เอ้ยทำไมกูยิงไม่โดนวะ มาเหลือสิบเหลืออยู่สิบนัดเนี่ยวัดใจไปเลยไอ้เหี้ยไม่ตายอีก
อืม
เฮ้ยตายสักทีวะอีโอ้ยเหี้ยยังไม่ตายอีกไอ้ยมึงไปไหนเนี่ย
ตื้อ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 
เฮ้ย หยุดนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไว้แล้วเจ้าไม่ไม่มีทางหนีหรอก
ไหนว่าตำรวจมันมีแค่คนเดียวเอเชียเซ็นเซอร์ งอกูตรงไหนวะเนี่ย เชียร์ เชียร์
วอวอสองเรียกวอหนึ่งขณะนี้เขาอยู่บนตึกแล้ว
ตุ้มอุ้ยหลบอ่ะไม่ได้กินกูหรอกอุ้ย
เอ้ย จับ
แต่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 
มันไปขโมยเสื้อเกราะมา
แต่
มันขี่จานบินไปแล้วเราตามจับมันไม่ได้
แต่ กูขโมย กูขโมยเสื้อมาริโอมา
ส่งหน่วยส่งหน่วยสังหารมาเลย
หน่วยโค้ดก็ว่าไปอย่าง วิ่งหลบได้
เอ้ย มึงมึงอ้าวเฮียกุศนะ
โจรกูอุตส่าห์หนีทำไมแพ้ยิง
ไอ้มึงฮิตมึงฮิตตามกระแสเลยเฮียเป็ดเป็ดเหลืองอ่ะโด
เฮ้ย ของกูเป็ดลิเวอร์พูล
อ๋อเหรอ
อืม รู้จักเป็ดน้อยเกินไปแล้วเป็ดกูนี้แบบต้ม ต้ม สุดยอด
มึงพูดเฮียอะไรเนี่ย
สุด ยอด
เฮียอะไร
จบคลิปยังเนี่ย
เป็ดโปเหรอมึงอ่ะ
กิ๊กเกีย
เอาเหอะเอาเหอะพอพอจบจบก็ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ สวัสดีหน่อยดิ เอาไม่สวัสดีสวัสดีหน่อยดิสวัสดีเขาหน่อย
เจอ ลาก่อน ซีโอเกนเดเจอกูบาย
อะไรเนี่ยเออที่เขียนพ่อ
สวัสดีครับ
หน้ามึงอ่ะ
เอา หน้ามึง
พอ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 